สวัสดีค่ะ ดิฉันแอดมินส้ม วันนี้จะมาแนะนำนวัตกรรมที่จะปฏิวัติโรงงานของคุณ GT แปดพัน Industrial Mini PC เพื่อนแท้ไลน์ผลิตที่ถึกทน แกร่ง แข็งแรง ในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ที่ทุกอย่างต้องเชื่อมต่อ ทุกอย่างต้องอัจฉริยะ คุณต้องการคอมพิวเตอร์ที่ไม่เพียงแค่ใช้งานได้ แต่ต้องการเครื่องที่ทำงานหนักได้จริง GT แปดพัน มาพร้อมชิป Core ไอ ห้า Generation สิบ ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าพร้อมรองรับการทำงานหนักแบบต่อเนื่อง ระบบพัดลมระบายอากาศแบบ Active ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ไม่มีปัญหา Thermal Throttling เหมาะสำหรับงานระดับ Heavy Duty โรงงานเหล็ก โรงงานปูนซีเมนต์ โรงงานเคมี ระบบ Factory Automation ขนาดใหญ่ ระบบ ไอ โอ ที อุตสาหกรรม Edge Computing การประมวลผล เอ ไอ Machine Learning แบบ Real Time ระบบ SCADA ที่ต้องควบคุมเครื่องจักรซับซ้อน ระบบขนส่งสาธารณะ รถไฟฟ้า รถโดยสาร ทนต่อสภาพแวดล้อมรุนแรง ฝุ่นละอองหนาแน่น อุณหภูมิสูงจัด การสั่นสะเทือน โครงสร้างแข็งแรงพิเศษ อายุการใช้งานยาวนาน บำรุงรักษาง่าย GT แปดพัน ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์ แต่เป็นหัวใจของระบบอุตสาหกรรมที่ทันสมัย เมื่อความล้มเหลวไม่ใช่ตัวเลือก เมื่อประสิทธิภาพคือสิ่งสำคัญที่สุด เลือก GT แปดพัน ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ห้า หกหนึ่งศูนย์สี่ หรือแอดไลน์ @entgroup ค่ะ